Behind the Dream มหาวิทยาลัย สถานที่บ่มเพาะความฝันของคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าคุณจะเรียนคณะไหน การหาประสบการณ์นอกห้องเรียน ได้คิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ถือเป็นเรื่องท้าทายของคนวัยเรียน อย่างน้องๆนักศึกษาจากรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตที่คิดสร้างสรรค์นำธรรมะมาเผยแพร่ ผ่านรูปแบบของเกมคอมพิวเตอร์ ในชื่อเกมว่าเกมเณรสิกขาพิชิตห้ามาร
เกมเนสิกขาพิชิตห้ามานะครับเริ่มต้นจากสำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชนะครับท่านมีความคิดที่จะนำธรรมะเผยแพร่เข้าสู่เยาวชนนะครับจึงได้ร่วมมือกับทางคณะเทคโนโลยีสารสนเทศได้จัดทำเกมเนสิกขาพิชิตห้ามารขึ้นครับ
แค่ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้ว เกมเณรสิกขาพิชิตห้ามารเป็นเรื่องราวของสามเณรนามว่าสิกขาต้องมาปราบมารร้ายที่มาทำลายศีลห้าที่สิงอยู่ในญาติโยม ซึ่งใช้ทีมงานนักศึกษากว่า สิบ คน จากสาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมส์มัลติมีเดีย คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยรังสิต มาดูกันว่ากว่าจะสร้างเกมนี้ให้สำเร็จ พวกเขาจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง
ผมเทนนะครับทำแอนิเมชันของตัวละคร
หมูนะครับทำแอนิเมชันเกี่ยวกับสัตว์นะครับ
โทษนะครับ สร้างกราฟิกส่วนของฉากวัดนะครับ
ผมบุตรนะครับเป็น animator นะครับ
สิ่งที่ผมได้รับจากสาขาคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดียคณะเทคโนโลยีสารสนเทศทำให้ผมเนี่ยได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานจริงนะครับอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับที่ครบครันนะครับ
ค่ะแล้วก็ขอฝากผลงานเกมเนสิกขาพิชิตห้ามารและผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
อีกไม่นานเกมเณรสิกขาพิชิตห้ามารก็จะเสร็จสมบูรณ์พร้อมแจกจ่ายให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องสร้างสรรค์ที่เกิดจากความรู้ความสามารถ และการมีจิตสำนึกต่อสังคมของคณาจารย์และน้องๆนักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมส์มัลติมีเดีย คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยรังสิตอีกทั้งมหาวิทยาลัยก็ถือว่ามีส่วนสำคัญในการสร้างให้นักศึกษาเป็นคนเก่ง มีความสามารถที่คิดสร้างสรรค์สิ่งดีๆ มีประโยชน์เพื่อสังคม